ฟาน กินนี่สิ
อืม ทำไมฉันมาอยู่ที่นี่
ฟาน
ฉันรู้สึกเหมือนฉันกำลังลืมบางอย่าง ความทรงจำหลั่งไหลเข้ามา ใช่แล้ว เพื่อที่จะรีเซ็ตทุกอย่างให้สำเร็จ เช่นนั้น ค่ายกลที่สำคัญที่สุดของเขตแดนนี้คือ ค่ายกลแห่งการหลงลืม
เสี่ยวฟาน
มีอะไรกันหรอ ด้วยการทำลายมัน พลังของฉันที่ถูกค่ายกลยับยั้งไว้จะลดลงอย่างแน่นอน
อย่านะ ฟาน ฟาน อย่านะได้โปรด แม้ว่าฉันจำไม่ได้ ฉันรู้ หากนายทำลายค่ายกลนี่ บางสิ่งที่เลวร้ายมากจะเกิดขึ้น ฉันจะช่วยนายตามหาเพื่อนของนาย และฉันจะทำให้นายแน่ใจว่านายสามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยหายห่วง แต่ค่ายกลนี่ไม่สามารถทำลายได้จริงๆ ได้โปรด
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ